สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ test อาวุธใหม่ องุ่นไททันนะครับผมกับไททันทุกตัวที่มีอยู่ และแต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะมา test นี่ เจ้าหุ่นใหม่ครับผมไททันใหม่โมรูเมสกับอาวุธทุกอย่างอ่าลองกลับกันบ้างครับผม ว่าไททันใหม่เนี่ยกับอาวุธที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย อาวุธอันไหนมันเหมาะกับไอตัวโมรูเมสมากที่สุดนะครับผม นี่เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ มูรูเมสติดก้ามปูไททันครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะ work สักแค่ไหน ไปกันเลยครับผม มาแล้วครับผมไททันลงได้แล้ว โมรูเมสก้ามปู มาดูกันครับนี่โอ้โหโคตรหมออย่างแรง ไม่ถึงไม่ถึง มาครับผมมาดูกัน ว่ามันจะแรงสักแค่ไหน นี่นี่โดน อี เอ็ม พี เข้าไป ว้าวดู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  โหมันใหญ่สองอะนะเล็กหนึ่งอะถ้าเกิดเป็นหมิงครับมันถ้าเกิดไม่บินมันก็จะใช้ได้แค่สองใหญ่ใช่ไหม แต่อันนี้มันใช้ได้สามเลย สุดยอดอะแรงมาก โอ้ย มาครับผม อ๋อแต่ตอนบินนี่ใช้ อี เอ็ม พี ใส่ศัตรูไม่ได้ ได้แค่ตอนยืนอยู่กับพื้นนะครับผม รู้ อี เอ็ม พี ระยะห้าร้อย โอ้ โอ้โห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  เสร็จแน่ครับหมีเสร็จโจร มาครับผมตัวนี้การนี่โอ้โห แรงมากอ่ะ นี่นี่โอ้โห อี เอ็ม พี ไปอีกทีนึง วายวายวายหมิงหมิงหมิง อุ้ยโดนเด่นม้าใครเนี่ย สามสองหนึ่ง โอ้ยอย่างแรงเลย โอ้ยเสร็จเลยครับผม อ่าส่วนเกมนี้นะครับผมผมจะติดผมจะใช้โมโลเมสกับหัวระเบิดครับผมทีซากับแรปเตอร์ มาดูกันครับผมว่าสอง ว่าอาวุธตัวนี้มันจะโอเคไหมกับโมโลเมสครับไปกันเลย โอเคไททันมาแล้วครับผม ลงกันเลยระเบิดตัวนี้มาแล้ว โอเค มาครับบินเอาอีมเอาไอ้นี่ก่อนจรวดจรวด อือหือ เนียนๆเลยครับ yes โอ้โหชลังก้ามาอ่า อี เอ็ม พี ไป อือหือ อื้อหือ หลบข้างหลังก็ไม่พ้น อ่า มีโล่หมอมา รอก่อนครับผม ยิงทีไป อื้อหือ นี่ มีรัศมีไง มีรัศมีด้วยครับผม เปลี่ยนเป้าสิ โบ๊ะเข้าให้ โบ๊ะเข้าให้ อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้ว บึ้ม อี เอ็ม พี ไปก่อน อี เอ็ม พี ไปก่อน ปับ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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อุ้ยอุ้ยใช้ไอใช้สไตรเกอร์ มา มา บินเสร็จก็ ยิงต่อ เสร็จเรียบร้อยครับผม มา มาโหบินช้ามากอะ เข้าระยะยังเข้าระยะก็โดยไม่เข้า โอเคครับ อ่า ติดล้าไปก่อน ติดล้าไปก่อน แง่ โอ้โห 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 มา มา มาครับ ตัวนี้โบ๊ะเข้าให้ ไม่ตาย ไม่ตาย yes โอเค ต้องใช้ได้นะเนี่ย ไอตัว ทีซาเนี่ยครับผม work มาก ว้าว อือหือ สุดยอด อ่า ลง ลง ลงมา ตัวอะไร เย้ เรียบร้อยครับผม สุดยอดเลยนะ ต่อไปนะครับผม จะเป็นโมรูเมสเป็นกล อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับผม ปืนเดิมๆที่ติดหุ่นมาเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่า มันจะทำงานได้ดีแค่ไหน ไปดูกันเลยครับผม โอ้ติดลาดไป ติดลาดไป อุ้ยไททันผมได้แล้วนี่นา ลงไททันดีกว่าครับผม อ่ะ ไหนดูซิ เจาะโล่ม่วงเข้าไหม เฮ้ย เข้าด้วยอ่ะ ทะลุโล่ม่วงเหรอ ว้าว เย้ มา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  ตัวไหนตัวอะไรตัวอะไร โอ้มังกรบิน ว้ายเออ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  มาครับอืม เป้าหมายก่อนมาละมีนอตมีนอตมาละ มาครับ บินก่อนครับผมหายตัวก่อน ยิงพอเข้าไหมเนี่ย อ้าวใส่ตัวแดงอีก Yes มามา แหมเพิ่งกล้ากล้ากล้ายืนอยู่บนโขดหิน Yes double kill ต้อง reload ก่อนนะครับ โอเค reload พร้อม อ้าวหายตัว อี เอ็ม พี ไปโอ้โหทั้งวงอะทั้งวงอะ เอาเอาเอายังไงเนี่ยผมบินแล้วโอ้ย <laughs> กำลังกล้ากี่กันเหลือเกิน มาดูกันอืม เอาเข้าอ่ะเข้าโล่ม่วงอ่ะไอตัวเนี้ย ไอฮาร์ดเรน skill มันเนี่ยครับผมนี่รวมร่างกับอาร์เธอร์ก่อน รวมร่างกับชลังกา <laughs> เอา เออล็อกล็อกล็อกอะไรเนี่ยเอาเอานัวเนียหมดแล้ว โอ้ย เยอะเหลือเกิน reload ดีกว่าเคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์กระสุนจากรังเพลิงให้หมด มาแล้วครับผมบินได้นี่บึ้มเขาให้ เนี่ยเข้าโล่ม่วงอ่ะ ว้าวไหลไหลไหลอ้าวตัวแดงอีก มามามา อือตัวแดงอีกแล้วอะไรเนี่ยไม่เอาดี จะยิงไปใส่ตัวแดงทำไมลง โอ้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  เอลิสเอลิสมาแล้วเอลิสมา โอ้ยเสร็จก่อนเลยครับผมโดนชลังก้าตัวนั้นไป เอาละครับผมนี่เกมต่อไปนี้ผมจะเล่นนี่นะครับผมปืนจวดหรือปืนพลาสมานะครับผมกานาเม่กับคอริเซียครับผม มาดูกันว่าสองปืนเนี้ยมันจะเหมาะกับโมลูเมสหรือเปล่า ไปดูกันครับผมไปเลย แมงป่องมาอีกแล้ว โอ้ยเสร็จเลยครับผมมามาแล้วครับ โมลูเมสผมทำงานได้แล้วออกมา อือหือ ช้าๆครับผม วาบ อืมแรงมาก yes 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 yeah wow อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอลิสยิงไม่ถึงกิ้วกิ้ว มาแมงป่องครับผม โอ้ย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  ไป มาเซ่ โลขึ้นโลขึ้นรอก่อนรอก่อน อือหื อ Yes yes มา มาตัวอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย yeah yeah double kill อื้อหือ อื้อหือ ผมว่าทำงานได้ดีมากเลยนะ มันเหมาะกับมันมากเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลยครับผม มามารอเข้าระยะก่อน หกร้อย เมตร ว้าว โอ้ย โอ้ย จะตายแล้ว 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 ยิงพี่ไปก่อนครับ อื้อหือ โผล่มาแต่ปืนไง ตัวข้างบน ต่อไปนะครับ ผมจะใช้นี่เลยครับผม มูโรเมสลูกซองครับ อ่า สุดโหดเลยในระยะประชิดครับผม แล้วมาดูกันว่ามูโรเมสเนี่ย จะใช้ลูกซองเนี่ย บินใช้ลูกซองมันจะ work หรือเปล่านะครับผม ยิงไกลๆมันจะได้ไหม หรือว่าต้องเข้าไปประชิดเท่านั้น โอเคครับผม ไป ไปดูกัน รอฮอกลงก่อน โบ double kill เอาละครับผม ไททันผมลงได้แล้ว มา ดูกัน โมรูเมสเนี่ย โอ้โห มา จรวดไปกิน โอ้โห double kill แล้ว โอ้ย โดนล็อก โดนล็อก อือหือ อี พี ไปก่อน อืม yes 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 โอ้ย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 อ้าว ลั่น ลั่นครับ ปืนลั่น ปืนลั่น โอ้ย เต็มเต็มมาก เต็มเต็มมาก ว้าว สุดยอดครับผม แรงมากเลยประชิดอย่างเงี้ยนะ สุดยอด อ่า หายตัว โบ๊ะ อื้อหือ มาแซ่ ยิงพีไปก่อนครับ โบะ ว้าว อืมอืม yes rampage อุ้ยตัวแดงตัวแดงใครใส่แดงใครใส่แดง โอ้ อุ้ย อุ้ย จะเจอสลังก้าประชิดนี่แย่นะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือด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 ถอยก่อนถอยก่อน วาย อือหือไอ้มือไอ้มือครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าว โคตรมันน่ะใส่ลูกซองอ่ะ โอ้ตอนแรกนึกว่ามันจะเล่นเป็นหุ่นไกลไม่ได้นะ อืม โอ้ยเล่นเล่นเล่นแบบเฮ้ยนึกว่าเล่นเป็นหุ่นใกล้ไม่ได้นะ เฮ้ยเล่นประชิดมันก็โอเคเลยนะเนี่ย ยอดอ่ะ ว้าวสุดยอดจริง มาดูกันมามาดวลกัน แหม ปืนแดงอีกสามสอง yes โอ้โห Titan Slayer ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจาก test มูรูเมสกับปืนของไททันทั้งหมดแล้วเพื่อนๆชอบอันไหนกันบ้างเอ่ยส่วนตัวผมนะชอบ ก็ก็ชอบเกือบทุกอันแหละแต่ว่าที่แบบสุดๆจริงๆคือไอ้ลูกซองเนี่ยครับผม ลูกซอง มันหูแบบระยะประชิดมันยิงแรงมากๆเลยนะแล้วระยะสามร้อยเลยสามร้อยเมตรอย่างเงี้ยมันก็ยิงเข้านะครับผมไม่ใช่ว่ายิงไม่เข้าเลยนะยิงเข้าเหมือนกันครับผม ซึ่งยิงเข้าแบบเห็นผลด้วยแหละ สุดยอดจริงแล้วมันมี อี เอ็ม พี นะไม่สามารถทำให้ศัตรูใช้โมดูลหรือว่าใช้ skill ได้นะแล้วก็ยัง บินขึ้นมาหายตัวแล้วก็ปล่อยจรวดนำวิถีเข้าศัตรูได้อย่างง่ายดายเลยครับผม จรวดเยอะด้วยแหละออกไปเป็นโอ้โหเยอะมากเลยเป็นพวงเลย โอเคครับผมยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบปืนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย้